สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจาก Samsung มาคุยกันค่ะ เป็นเรื่องของชิปเรือธงตัวใหม่ล่าสุด Exynos สองพันห้าร้อย อืม ได้ยินว่าเป็นชิป สิบ core ที่ใช้เทคโนโลยี สาม นาโนเมตรตัวใหม่ด้วย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลจาก Phone Arena ที่โลกไอทีวันนี้เขานำเสนอมาว่ามันมีอะไรเด็ด ๆ บ้างนะคะ แล้วก็เอ่อมีข่าวว่าจะอยู่ใน Galaxy Z Flip เจ็ด ด้วย อันนี้น่าสนใจมาก
ครับ สวัสดีครับ ตัว Exynos สองพันห้าร้อย นี่เป็นที่จับตามองมากครับ โดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนไปใช้ สาม นาโนเมตรเนี่ยแหละครับ
ใช่เลยค่ะ จุดนี้น่าสนใจที่สุดเลย การขยับไป สาม นาโนเมตร จี เอ เอ ของ Samsung เอง จากเดิมที่เป็น สี่ นาโนเมตร แอล พี พี Plus ในรุ่นก่อนเออการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้มันส่งผลยังไงบ้างคะเนี่ย
มันช่วยควบคุมการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าได้ดีขึ้นมาก ทำให้ชิปมันเอ่อแรงขึ้น แต่ก็กินไฟน้อยลงไปพร้อมๆกัน ซึ่งสำคัญมากสำหรับมือถือ ส่วนโครงสร้าง CPU ก็ยังเป็น สิบ core สาม cluster เหมือนเดิมครับ แต่ข้างในนี้ปรับปรุงใหม่หมดเลย มี Cortex เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวแรงสุด หนึ่ง core วิ่งที่ สามจุดสาม GHz แล้วก็มี Cortex เอ สองห้าห้า อีก ห้า core แบ่งเป็น สอง core ที่ สองจุดเจ็ดสี่ GHz กับอีก สาม core ที่ สองจุดสามหก GHz นะครับ แล้วก็มี Cortex เอ ห้าสองศูนย์ ตัวประหยัดพลังงานอีก สี่ core ที่ หนึ่งจุดแปด GHz
อ๋อ แบ่งการทำงานละเอียดขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ซึ่ง Samsung เขาก็บอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ย CPU แรงขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ Exynos สองพันสี่ร้อย ตัวก่อนหน้าครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะสำหรับการอัปเกรด CPU แสดงว่าพื้นฐาน สาม นาโนเมตรนี่มันช่วยปลดล็อกประสิทธิภาพได้จริง ๆ สินะคะ และอย่างเรื่องกราฟิกล่ะคะ เห็นว่า GPU ก็เป็นตัวใหม่ Xclipse เก้าร้อยห้าสิบ พัฒนากับ AMD เหมือนเดิม แล้วก็เน้นเรื่อง Ray Tracing ด้วย
ถูกต้องครับ ตัว GPU Xclipse เก้าร้อยห้าสิบ รุ่นที่ สี่ เนี่ยเอ่อยังใช้สถาปัตยกรรม RDNA สาม ของ AMD อยู่ แต่มีการอัปเกรดภายในพอสมควรเลย เขาเพิ่ม Workgroup Processors หรือ WGP จาก หก เป็น แปด แล้วก็ Render Backends หรือ RB จาก สี่ เป็น แปด เหมือนกันครับ คือเหมือนขยายช่องทางให้ข้อมูลกราฟิกวิ่งได้คล่องขึ้น
อ๋อ เหมือนเพิ่มเลนถนนให้ข้อมูลวิ่งได้เยอะขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วจุดเด่นที่เขาเน้นจริง ๆ ก็คือเรื่อง Ray Tracing หรือการจำลองแสงเงาให้สมจริงเนี่ย ปรับปรุงดีขึ้นมาก มีการรองรับการเร่งความเร็วด้วยฮาร์ดแวร์แบบ Instance Transform ด้วย อันนี้จะช่วยจัดการพวกวัตถุซ้ำๆในฉากเกมได้ดีขึ้น ผลลัพธ์คือ frame rate ตอนเปิด Ray Tracing เนี่ย เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตอนเปิด Ray Tracing ด้วยนะคะ อันนี้น่าจะถูกใจคอเกมมาก ๆ เลยทำให้ภาพสวยสมจริงขึ้นแบบเห็นได้ชัดแน่ ๆอะค่ะ พอพูดถึงงานหนัก ๆ แบบกราฟิกแล้ว ก็อดนึกถึง เอ ไอ ไม่ได้เลยค่ะ ชิปยุคนี้คือต้องเก่ง เอ ไอ ด้วย แล้ว Exynos สองพันห้าร้อย นี่ เอ็น พี ยู หรือหน่วยประมวลผล เอ ไอ พัฒนาไปแค่ไหนคะ
โอ้โห ด้าน เอ ไอ นี่เรียกว่าก้าวกระโดดเลยครับ เอ็น พี ยู ตัวใหม่เนี่ยทำประสิทธิภาพได้ถึง ห้าสิบเก้า ล้านล้านคำสั่งต่อวินาที หรือ ห้าสิบเก้า TOPS นะครับ
ห้าสิบเก้า TOPS
ใช่ครับ เพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
หัวใจสำคัญก็คือตัว MAC Cluster หรือหน่วยคำนวณ เอ ไอ นะครับเขาเพิ่มจาก สิบเจ็ด เค เอ็ม เอ ซี ในรุ่นก่อน เป็น ยี่สิบสี่ เค เอ็ม เอ ซี เลย คือเพิ่มหน่วยประมวลผลเข้าไปอีกเยอะมาก แล้วก็ยังปรับปรุงประสิทธิภาพของ Vector Engine ด้วยทำให้การเร่งความเร็วโมเดล เอ ไอ แบบ Generative อย่างพวก Mobile BERT เนี่ย ดีขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ แบบนี้ก็แปลว่าฟีเจอร์ เอ ไอ ต่างๆ ที่อยู่ในมือถือ Samsung หรือที่นักพัฒนาจะทำแอปออกมา ก็น่าจะทำได้เร็วขึ้น ลื่นขึ้น แบบรู้สึกได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การประมวลผล เอ ไอ บนตัวเครื่องหรือ on device เอ ไอ เนี่ย มันจะทำได้เร็วขึ้น ซับซ้อนขึ้น อย่างพวกแปลภาษา real time สรุปเนื้อหา แต่งภาพด้วย เอ ไอ อะไรพวกนี้น่าจะทำได้ดีขึ้น เร็วขึ้น แบบเห็นความต่างได้เลยครับ
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ นอกจากส่วนหลัก ๆ อย่าง ซี พี ยู จี พี ยู เอ็น พี ยู แล้ว มีส่วนประกอบอื่น ๆ ที่น่าสนใจใน Exynos สองพันห้าร้อย อีกไหมคะ ที่ช่วยให้มันเป็นชิปเรือธงที่สมบูรณ์แบบขึ้น
ครับ ก็ยังมีเรื่องของเทคโนโลยีการแพ็คชิปแบบ FOWLP นะครับ หรือ Fan Out Wafer Level Packaging อันนี้ใช้เหมือนรุ่นก่อน ซึ่งมันสำคัญมากในการช่วยระบายความร้อน แล้วก็ทำให้ตัวชิปมันบางลงได้ด้วย
อ๋อ เรื่องความร้อนกับความบางนี่สำคัญสำหรับมือถือจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ส่วนการเชื่อมต่อก็ทันสมัยสุด ๆ แล้วครับ รองรับ Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ มีบล็อก จี เอ็น เอส เอส เจ็ด ในตัวช่วยเรื่องการระบุตำแหน่งให้แม่นยำขึ้น รองรับแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ แล้วก็หน่วยความจำแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ซึ่งเร็วที่สุดในตอนนี้ ด้านมัลติมีเดียก็โหดมากครับ รองรับกล้องเดี่ยวสูงสุด สามร้อยยี่สิบ ล้านพิกเซล
สามร้อยยี่สิบ ล้าน
ครับ แล้วก็ถอดรหัสวิดีโอ แปดเค ได้ถึง หกสิบ FPS เข้ารหัสได้ แปดเค สามสิบ FPS รองรับจอ โฟร์เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz หรือถ้าเป็น คิว เอช ดี Plus ก็ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz เลย
โอ้โห สเปคจอโหดมาก
ส่วน ห้าจี ก็แน่นอนครับ รองรับทั้ง Sub หก GHz ที่ดาวน์โหลดได้ถึง เก้าจุดหกสี่ Gigabit per second แล้วก็ mmWave ที่ดาวน์โหลดได้ สิบสองจุดหนึ่ง Gigabit per second เลยครับ
เรียกว่าจัดเต็มทุกส่วนจริง ๆ ค่ะ ไม่เสียชื่อชิปเรือธงเลย ซึ่งทั้งหมดนี้อย่างที่คุยกันตอนต้นคาดว่าจะได้เห็นใน Samsung Galaxy Z Flip เจ็ด ที่อาจจะเปิดตัวเร็ว ๆ นี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ตามข่าวล่าสุดก็มีแนวโน้มสูงครับว่า Flip เจ็ด จะเป็นรุ่นแรก ๆ ที่ได้ใช้ชิปตัวนี้
ถ้าให้สรุป Exynos สองพันห้าร้อย ก็คือเหมือนการยกเครื่องครั้งใหญ่ของ Samsung เลยนะคะ ทั้งการก้าวสู่ สาม นาโนเมตร การอัปเกรดทั้ง CPU GPU ที่เน้น Ray Tracing มากขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะ NPU ที่ดูจะก้าวกระโดดเรื่อง เอ ไอ ไปเยอะมากๆเลย สะท้อนทิศทางที่ชัดเจนว่าชิปมือถือกำลังมุ่งสู่การประมวลผล เอ ไอ ที่ซับซ้อนบนเครื่องมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เลยครับ มันเป็นการพัฒนาที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในขณะที่เทคโนโลยีชิปมือถือมันแรงขึ้นเร็วมาก ทั้งด้านคำนวณทั่วไปแล้วก็ เอ ไอ แบบนี้เนี่ย การแข่งขันที่ดุเดือดตรงนี้ มันจะไปเปลี่ยนรูปแบบการใช้สมาร์ทโฟนในชีวิตประจำวันของเราไปในทิศทางไหนได้อีกบ้าง แล้วมันมีความท้าทายอะไรใหม่ ๆ รออยู่ข้างหน้าอีกไหมครับ ในการที่จะดึงศักยภาพมหาศาลของชิปพวกนี้ ออกมาให้ผู้ใช้งานอย่างเราๆได้ประโยชน์สูงสุดจริง ๆ นะครับ อันนี้น่าติดตามกันต่อไปครับ